ส่วนทางด้านของพันเอกธงชัยมีอนันต์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดน่านได้ร่วมกับผู้นำชุมชนในตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านจัดโครงการปันสุขสร้างรอยยิ้มเพื่อสังคม โดยได้มีการนำเสื้อผ้าเครื่องกันหนาวและถุงยางชีพมอบให้กับเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านห้วยไฮและประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่บ้านห้วยไฮตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนถือเป็นการส่งมอบความห่วงใยและไออุ่นแก่ประชาชนที่ยังขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะก็ได้มีการพูดคุยรณรงค์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กในชุมชนให้แก่เด็กที่ถือว่าเป็นอนาคตของชาติและประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นเครือข่ายภาคประชาชนในการร่วมมือกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดเลิกเผาแก้ไขปัญหามลพิษฝุ่นควันสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้แก่คนในชุมชนค่ะ